ต้องต้องกล่าวถึงนะครับ หน่วยงานสำนักวิทยาบริการนะครับของเรานะครับมีพันธกิจ ของมหาลัยเนี่ยก็คือเป็น เป็นหน่วยงานสนับสนุนนะครับ การเรียนการสอนเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของอาจารย์นะครับแล้วก็ นักศึกษาเองนะครับแล้วก็บุคลากร ในในในมทรพระนครของเรานะครับ โดยพันธกิจหลักๆก็คือเป็นการ สนับสนุนทางด้าน infrastructure นะครับแล้วก็ระบบ infrastructure ก็คือเป็นเป็นระบบพื้นฐานเนาะไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับคอมพิวเตอร์นะครับระบบโทรศัพท์นะครับผม นะครับระบบติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับสำนักวิทยาบริการเป็นคนดูแลนะครับ ภายในมหาวิทยาลัยของเรานะครับแล้วก็ ในส่วนของ ระบบลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ สำนักวิทยาบริการเองเป็นคนเป็นคนให้ให้บริการทั้งหมดนะครับ ทีนี้นะครับ กล่าวย้อนหลังไปในอดีตเนี่ยสำนักวิทยาบริการเองเนี่ยนะครับ มีระบบที่ที่คอยให้บริการเนี่ยคือเป็นการแจ้งเตือนไม่ใช่แจ้งเตือนแจ้งปัญหา การใช้งานไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับระบบอินเทอร์เน็ต นะครับระบบโทรศัพท์ หรือแม้กระทั่ง ระบบลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์เองเนี่ยนะครับ บางบางบางท่านหรือบาง บางอาจารย์บางสาขาบางคณะนะครับผมเขาเขาใช้ระบบ อ่า แล้วก็ลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ในการ ในการสอนเนาะนะก็จะเกิดปัญหา ในในในตรงนั้นนะครับทีเนี้ย เราในฐานะเองที่ที่เป็นคนดูแลอยู่เนี่ยก็จะจะพบปัญหาว่าในการแจ้งแจ้งปัญหารูปแบบเดิมเนี่ยมันมีปัญหาอยู่นะครับ เราเคยมีระบบแจ้ง ปัญหาทางไอทีเป็นเป็นระบบเว็บเว็บหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นมาเนี่ย นานมาแล้วแหละนะครับ เรามีช่องทางหลายช่องทางแต่ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบตรงนี้นะครับแล้วก็ ทางทางหนังสือใช่ไหมครับบันทึกข้อความ แล้วก็เป็นโทรศัพท์แจ้งมานะครับ ยิ่งยิ่งหนักไปกว่านั้นคือ ต่อหน้าเป็นการแจ้งปัญหาต่อหน้าซึ่ง ซึ่งผมคิดว่าวิธีนี้มันเป็นเป็นเป็นปัญหา สำหรับสำหรับเรามากเลยนะครับคือ พักเที่ยงเดินออกไปกินข้าวข้างนอกนะครับเจอไอ้น้องหน้าคุ้นๆคนนี้มันอยู่สำนักวิทยาใช่ไหมนะครับ พอดีนั่งทำงานอยู่ อินเทอร์เน็ตล่มใช้ไม่ได้เครื่องปริ้นปริ้นไม่ออกนะครับ แจ้งสักหน่อยดีกว่านะครับ พอเผอิญเดินเข้าไปแจ้ง ได้รับข้อมูลไอ้น้องนั้นก็ได้รับข้อมูลมาแล้วแหละ ไปนั่งกินข้าว เดินเข้ามามหาลัย มานั่งทำงานมานั่งมาทำมา ลืม ลืมว่าไปรับข้อมูลข่าวสารมาจากจากใครบ้างนะครับ ลืมแจ้งไอ้คนที่จะต้องไปปฏิบัติงานต่อนะครับ ทีนี้ไอ้อาจารย์คนนั้นที่แจ้งก็รอไปสินะครับ ไม่มีใครเข้าไปแก้ไขปัญหาให้นะครับ ความสำคัญคือการสื่อสารและการเก็บข้อมูล Data นะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเราไม่มีข้อมูลที่จะไปปฏิบัติงานต่อนะครับ มันมันจะเกิดปัญหา คือไม่รับการรับการแก้ไขนะครับ อย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างมาก็คืออ่าไปไปไปบอกต่อหน้า แล้วทีนี้ไอ้คนรับข้อมูลมามันก็ไม่บอกต่อว่าจะต้องให้คนนู้นคนนี้ไปทำอย่างเงี้ยครับ เหมือนกับแจ้งทางโทรศัพท์เหมือนกันนะครับ รับรับแหละ รับข้อมูลแหละนะครับ แต่ไม่ไม่ไปแจ้งคนอื่นต่อนะครับ มันก็เลยเกิดปัญหานะครับ เป็นเป็นปัญหาที่มันเรื้อรังมานานนะครับ ทีนี้ผมก็เลยด้วยด้วยที่ฝ่ายผมเองเนี่ยเป็นเป็นเป็นหน่วยงานที่จะต้องรับหน้างานรับข้อมูลใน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 เบื้องต้นนะครับ ก็เลยคิดเอ๊ะเราจะหาระบบที่มันมาช่วยปรับปรุงกระบวนการทำงานเนี่ยอย่างไรดีนะครับ จะต้องจับระบบตัวไหนนะครับ ที่จะมาคอยช่วยเก็บข้อมูลในส่วนนี้นะครับ ที่มันขาดหายไปเนี่ยนะครับได้นะครับ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะทุกวันนี้นะครับ เราใช้โทรศัพท์มือถือเนาะทุกทุกคนอยู่แล้วที่มันเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ ก็เลยนึกขึ้นว่าเอ๊ะมันมีระบบแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งเนี่ยที่เราใช้งานเกือบทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ไลน์ ผมไปไปดูข้อมูลบริษัท ไลน์ นะครับในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับบริษัท ไลน์ ในประเทศไทยนะครับมีผู้จำนวนใช้ ไลน์ ในประเทศในในประเทศไทยเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ล้านคนนะครับ โดยประชากรไทยถ้าถ้านับตั้งแต่ปี หกห้า เนี่ยนะครับมีมีใครทราบบ้างว่าว่ามันมันเท่าไหร่ประชาประชากรไทยประมาณเท่าไหร่มีมีใครทราบไหมครับ ตัวเลขที่ที่มันแน่จริงเนี่ยแน่นอนเนี่ยถึงถึงหกสิบล้านไหมเกินใช่ไหมครับ เกินไหมครับ เกินเนาะงั้นก็แสดงว่าคนที่ใช้ไลน์ในประเทศไทยเนี่ยคิดเป็นสองในสามได้ไหมได้ไหมครับ ได้เนาะเพราะเพราะห้าสิบเพราะไลน์เขาเขาเขาคำเอ่ยเขาเขาอ่ามีการสำรวจมาแล้วว่าคนที่ใช้ไลน์ในประเทศไทยเนี่ยห้าสิบกว่าล้านคนนะครับ ซึ่งอัตราที่เทียบกับประชากรไทยที่มีอยู่ใน ในประเทศไทยเนี่ย หกสิบ กว่าล้านหรือ เจ็ดสิบ เนี่ยก็คิดเป็น สองในสาม ได้แสดงว่าทุกคนมีไลน์ใช้นะครับ เหลืออีกหนึ่งส่วนก็คือแค่แค่เด็ก นะครับกับผู้สูงอายุนะครับ <laughs> เด็กทุกวันนี้ก็ใช้เป็นนะครับ จริงไหมครับ นะครับ ก็เหลือแค่เด็กทารกอะที่ยังมันพูดยังพูดไม่เป็นแต่มันใช้ไม่ได้นะครับ หนึ่งขวบสองขวบไปเริ่มแล้วนะครับ เริ่มไถโทรศัพท์ไปแล้วนะครับ นะครับ โอเคนะครับ งั้น ผมก็นึกนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ ถ้าถ้าเราใช้ไลน์ในการมามาทำรับแจ้งปัญหา ของของระบบ ไอ ที ในมทรพระนครเนี่ย ผมคิดว่ามันมันน่าจะ work นะครับ มันน่าจะโอเค นะครับ ก็เลยปรึกษาทางทางด้าน ตอนนั้นผอ.สำนักวิทยาคนปัจจุบันนะครับ ตอนนั้นแกเป็นรองอยู่นะครับ คือดรชวลิตสมบูรณ์วัฒนกิจนะครับ ก็เลยไปปรึกษาท่านนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดผมจะเอา ไลน์ ไอ ที มี ไลน์ เนี่ยมามาปรับใช้ในกระบวนการในการแจ้งแจ้งแจ้งปัญหาเนี่ยมันโอเคไหมมัน work ไหมนะครับ ท่านก็เลย มอบหมายไปไปว่า ให้ผมไปทำ workflow มานะครับว่า จะมีกระบวนการยังไงนะครับ มีการแจ้งเตือนมีการรับข้อมูลข่าวสารยังไง แล้วก็มีการลงไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยยังไงนะครับ คือคือปรับปรุงกระบวนการทำงานยังไงนะครับนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่มันเป็นกระบวนการทำงานเนาะวิธีการดำเนินงานของของ ไลน์ IT Help Me นะครับผม นะครับ เอาแบบคร่าวๆนะครับก็คือ ไลน์ IT Help Me นะครับ ของเรานะครับ เราจะให้ผู้ใช้บริการเนี่ยนะครับ สแกนนะเป็นเป็นเหมือนเพิ่มเพื่อนนะครับในในไลน์ของเรานะครับ ไลน์ IT Help Me ของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนนะที่มี ที่มีปัญหาหรือหรือ ข้อมูลตรงไหนที่ต้องการให้รับให้ทางวิทยาเนี่ยนะครับช่วยเหลือนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาแค่นั้นเองเหมือนไลน์ปกติทั่วไปเลยเหมือนเราพิมพ์หาเพื่อนเลยนะครับ ในส่วนของของระบบของเราเนี่ยก็จะจะมี ในส่วนของ mod level หนึ่งก็คือ mod level หนึ่งเนี่ยเราจะเป็นเป็น ด่านแรกนะครับด่านแรกที่คอยรับข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ท่านใดที่เคยใช้ Help Me ของเราเนี่ยจะจะทราบเลยว่า มันจะมีข้อข้อมูลหรือหรือมี คำ คำกล่าวสวัสดีต้อนรับ เรียกกันได้ไหม หรือว่าเป็นเป็นการถามข้อมูลเบื้องต้นแล้วกันนะครับก่อน เป็นการถามข้อมูลเบื้องต้นว่า คนที่เกิดปัญหาเนี่ยนะครับ user ที่เกิดปัญหาเนี่ยนะครับ ชื่ออะไรนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ เบอร์โทรอะไรนะครับ อีเมลอะไรนะครับ ในส่วนของที่เป็นอาจารย์นะครับ แล้วก็เป็นบุคลากรเนาะ ในส่วนนักศึกษาเราก็จะถามชื่อนามสกุล รหัสนักศึกษานะครับ เบอร์โทรกลับมีไหม ถ้ามีก็ตอบมานะครับ แล้วก็ในส่วนของอีเมลนะครับ หมอดเลเวลหนึ่งนะครับ จะจะรับข้อมูลในส่วนนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยที่ที่หมอดเลเวลหนึ่งเนี่ยได้รับข้อมูลไปแล้วนะครับ ผมก็จะส่งต่อให้กับหมอดเลเวลสองนะครับ โดยที่หมอดเลเวลหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาจะมีกระบวนการทำงานก็คือวิเคราะห์แยกแยะว่าไอ้ไอ้งานตรงนี้ที่เขารับมาเนี่ยครับ มันตกอยู่ในส่วนงานไหนนะครับ สมมุติว่าเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ หมอดเลเวลหนึ่งวิเคราะห์แล้วเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้ เราก็จะส่งไปให้กลุ่มเครือข่ายนะครับ เข้าระบบ Adobe ไม่ได้นะครับ Photoshop ไม่ได้ใช่ไหมนะครับ หรือรหัสเข้าอินเทอร์เน็ตผิดพลาดเข้าไม่ได้นะครับ ส่งต่อให้กลุ่มซอฟต์แวร์นะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับการยืมหนังสือใช่ไหมครับ หรือยืมหนังสือเกินเวลาจะเสียค่าปรับยังไงนะครับ ส่งต่อให้ห้องสมุดนะครับ หรือว่าต้องการมีปัญหาทางด้านกล้องถ่ายรูปนะครับ หรือปัญหาเกี่ยวกับโปรแกรมตัดต่อนะครับ ส่งต่อให้ด้านนวัตกรรมนะครับ เนี่ยนะครับหมอเลเวลหนึ่งเขาจะมีหน้าที่วิเคราะห์แยกแยะนะครับว่าว่าในส่วนปัญหาตรงนี้เขาจะส่งต่อให้กับใครนะครับ หลังจากที่เขาวิเคราะห์แยกแยะแล้วเนี่ยส่งต่อไปแล้วนะครับหมอเลเวลสองนะครับหมอเลเวลสองเนี่ยก็จะมีในส่วนต่างๆก็คือห้องสมุดนะครับ มีนะครับกลุ่มนวัตกรรมมีซอฟต์แวร์มีเครือข่ายมีนะครับ พวกนี้นะครับก็จะจะอยู่ในในเลเวลสองนะครับ ก็คือเป็นตัวแทนของแต่ละฝ่าย มารับข้อมูลจากหมอเลเวลหนึ่งไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นหมอเลเวลสองเนี่ยก็จะนำนำข้อมูลพวกนี้นะครับ ที่ได้รับแจ้งเนี่ยส่งต่อไปทางเจ้าหน้าที่ปลายทางก็คือ technician นะครับ สมมุติว่าเกิดปัญหาที่คณะวิศวะนะครับ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ปลายทางที่วิศวะเนี่ยคอย standby อยู่ตลอดนะครับนะครับ แจ้งปุ๊บเข้าปั๊บแจ้งปุ๊บเข้าปั๊บนะครับ อย่างรวดเร็วเนาะเราจะไม่ทิ้งช่วงที่มันปล่อยให้ไว้นานนะ เพราะว่าถ้าเกิดทิ้งช่วงไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดการ delay ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้บริการไม่เกิดความไม่พอใจนะครับ หลายท่านก็คงคงเกิดปัญหาในการเคยเคยไปโทรไป call center ไหมครับนะครับ call center นี่ตัวดีเลยผมนะครับ ผมมีปัญหากับ call center เยอะมากนะครับ เป็นผู้ร้องที่ดีนะครับ เครือข่ายโทรศัพท์บางบางเครือข่ายเนี่ยโทรหกกว่าจะได้รับนะครับ เป็นชาตินะครับนะครับ ผมคิดว่าทุกเครือข่ายแหละนะครับ ผมผมคิดว่าไม่มีเครือข่ายไหนที่โทรปุ๊บแล้วติดปั๊บนะครับ ต้องให้เรากดหนึ่งกดสองกดทำไมก็ไม่รู้นะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าต้องมากดทำไมก็ไม่รู้ โทร call center ปุ๊บให้ call center เป็นเราเตอร์แจกจ่ายงานไปแค่นี้จบนะครับ แต่เขาคงอาจมีเหตุผลของเขาเนาะ <laughs> นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ก็เป็นอาจจะเป็นกระบวนการทำงานของเขานะครับ ทีนี้นะครับ พอส่งต่อไป technician แล้วนะครับ technician ทำอะไรต่อนะครับ ได้รับข้อมูลมาอย่างนี้ปุ๊บ ว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ตึกอเนกประสงค์ชั้นไหนนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นะครับ ห้องไหนนะครับ อาจารย์ชื่ออะไรนะครับ ไปถึงที่หน้างานนะครับ พอถึงหน้างานเสร็จปุ๊บนะครับ เขาทำจัดการเรียบร้อยเนี่ยแก้ปัญหาเรียบร้อยเนี่ยนะครับ เขาก็จะส่งข้อมูลกลับมาว่า เขาได้ไปทำงานเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ส่งต่อให้กับหมวดเลเวลสอง เลเวลสอง แจ้งเลเวลหนึ่งว่างานเนี้ยนะครับ เคลียร์แล้วนะครับ เคสนี้เคลียร์แล้วนะครับ ในส่วนในส่วนส่วนของหมวดเลเวลสองเอ้ยเลเวลหนึ่งนะครับ ก็จะปิดเคสนะครับ จบจบงานโดยบริบูรณ์นะครับนะครับ ก็นี่คือกระบวนการทำงานของของเรานะครับในส่วนของที่เป็นช่องทางที่ที่ที่เรารับนะครับ เรารับหลายช่องทางครับ ไม่ไม่ใช่แค่ไลน์อย่างเดียวนะครับ ของเราก็จะมีเป็นเพจของของสำนักเองนะครับ Facebook Facebook เราก็รับเหมือนกัน แต่เราจะเก็บข้อมูล Data เนี่ยไว้ไว้ที่ Help Me หมดเลยนะครับ โทรศัพท์มาเรายัด Help Me นะครับ Facebook Inbox มาเรารับเรายัดใส่ Help Me เพื่อเพื่อข้อมูลที่มันจะได้เป็นก้อนเดียวกันใช่ไหมครับเนาะไม่ใช่ว่ารับ Facebook มาเก็บข้อมูลที่ Facebook นะครับ รับโทรศัพท์มาเก็บข้อมูลเขียนไว้ที่กระดาษนะครับหนึ่งแผ่นติดแปะหน้าคอมพิวเตอร์ไว้นะครับ ไม่ใช่ครับเราเราต้องการที่จะเก็บข้อมูลให้มันเป็นก้อนเดียวกันเนาะในในในเพื่อที่จะในการค้นหานะครับว่าว่าเคสที่เราเคยทำไปเนี่ยนะครับมันมันมันโอเคหรือเปล่านะครับเนาะนะครับเพื่อเพื่อที่ในอนาคตเนี่ยเผื่อเราจะมาย้อนดูหรือจะนำข้อมูลที่ที่เราที่เราปฏิบัติงานมาเนี่ยทำเสนอผู้บริหารเนี่ยมันก็จะได้ง่ายนะครับเนาะนะครับการแจ้งปัญหาผ่าน ไลน์ Help Me ของเรานะครับช่วยช่วยลดปัญหาการทำงานขั้นตอนการทำงานเนี่ยเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปไปแก้ปัญหาโดยโดยเจ้าหน้าที่เทคนิคแต่ปลายทางเนี่ยมันจะมันจะมันจะเร็วขึ้นนะครับนะครับ เพราะว่าเรามีการติดตามงานตลอดนะครับ ทีนี้ก็คือลดภาระทางด้านเอกสารเนาะนะครับอันนี้ก็ช่วยได้เยอะครับ แต่มันก็ยังมีบ้างที่ที่ที่บางงานต้องต้องการเอกสารเนาะนะครับ เราเราปฏิเสธไปได้อยู่แล้วตรงนี้นะครับ เฉพาะบางงานนะครับ แต่ถ้างานไหนที่เราเราคิดว่ามันมันไม่จำเป็นที่ต้องใช้เอกสารในการในการประกอบหรือในการที่ต้องอ้างอิงเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้ไม่จำเป็นนะครับผมเพื่อเพื่อลดปัญหาตรงนี้นะครับ อ่า ไลน์ Help Me เรามีระบบติดตามงานนะครับ คืออันเนี้ยในในส่วนของของผมเองเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่ควบคุมน้องๆเลเวลเลเวลหนึ่งนะครับผมผมเองเนี่ยก็จะเป็นการเป็นเป็นคนที่มอนิเตอร์ใน dashboard ตรงนี้นะครับ ถ้าถ้างานไหนที่มันที่มันช้าหรือหรือเกินสามชั่วโมงเนี่ยนะครับผมจะผมจะนี่ละผมจะ take take action action น้องแล้วนะครับว่าเอ๊ะทำไมไอ้ไอ้งานเนี้ยแจ้งมาตั้งนานแล้วนะครับทำไมไม่มีการ action เหรอนะครับทำไมมันถึงช้านะครับ ถ้ากรณีที่มันเกินสามชั่วโมงเนี่ยนะครับผมจะผมจะบอกเลยว่าไปตามนะครับไปตามว่าทำไมมันถึงช้านะครับ ถ้างานไหนที่มันต้องใช้ระยะเวลานานกว่าหนึ่งวันนะครับสอง สามหรือสี่ ห้าวันเป็นเดือนเนี้ยผมก็จะโยนเข้าอ่าเป็นเป็นนัดหมายไว้นะครับระบบ Help Me ของเราผมผมเคลียร์เคสทุกวันนะครับ ผมจะไม่ให้มีเคสค้างเลยนะครับ นอกจากว่ามันเป็นเคสที่มันอ่าเป็นเคสนัดหมายเนาะเราจะไม่ปล่อยให้เคสที่มันมันคาราคาซังเลย เราจะพยายามที่ให้จบทุกเคสในวันนั้นนะครับ เพื่อเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้มีปัญหาในภายหลังเนาะนะครับ ก็จะมีสถิติการเข้าถึงทุกปัญหาทุกหน่วยงานนะครับ เราเก็บข้อมูลทุกข้อมูลนะครับนะครับผมเป็น smart dashboard นะครับ ก็จะมีถ้าถ้าใครเคยขึ้นไปชั้นสี่นะครับ ตึกตึกราชบุรีเนาะผมจะมีทีวีจอใหญ่เลยนะครับ คอยดูมอนิเตอร์ตรงนี้อยู่นะครับ นั่งดูเลยนะครับ ไม่ใช่ว่านั่งนั่งดูอย่างนี้เดียวไม่ทำงานอย่างอื่นนะครับ <laughs> งานอื่นก็ทำแต่เราเราคอยดูนะครับ ว่าเคสไหนที่มันมันมีปัญหาเนาะนะครับอ่านะครับ ก็จะมีอ่าเป็น feedback นะครับ ผลอ่าผลประเมินนะครับว่าว่าการแต่ละเคสเนี่ยเขาเขาเจ้าหน้าที่ให้บริการเนี่ยมีการบริการดีไหมนะครับอ่าเป็นการประเมินเราจะมีลิงก์ประเมินเนาะสำหรับใครที่เคยใช้นะครับจะมีลิงก์ประเมินให้ว่าอ่าเจ้าหน้าที่บริการดีหรือเปล่านะครับ ให้คะแนนหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับนะครับอ่าแล้วก็ในอนาคตนะครับในอนาคตเนาะอ่าตอนนี้กำลังกำลังเริ่ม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 ทำนะครับ ก็คือเป็นเป็น knowledge automation นะครับ knowledge automation ก็คือเป็นเป็นการ เป็นการนำ เอ ไอ นะครับเข้ามาเข้ามาจับนะครับจับจับในส่วนของอ่าปัญหาที่ที่อ่าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักศึกษาหรือเจ้าหน้าที่เองเนี่ยนะครับเขาแจ้งเข้ามาบ่อยนะครับ เป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะครับ คือปัญหามันมันมันคล้ายๆกันเนาะไม่ใช่เดิมซ้ำมันคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็มีการแก้ปัญหาแบบเดียวกันนะครับ ใช้วิธีเดียวกันนะครับ เราก็จะเอา เอ ไอ ตัวนี้มาจับนะครับ มาจับ มาจับแล้วก็มีการประมวลผลนะครับ ประมวลผลแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีการส่งเป็นคู่มือไปให้เลยนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องส่งส่งเจ้าหน้าที่ลงไปทำทำให้โดยโดยที่เราจะให้อ่า ผู้แจ้งเนี่ยลองแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อน นะครับก็คือถ้าสมมุติว่า มีการแจ้งว่าคอมพิวเตอร์อ่า เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับหรือปริ้นไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะ เอ ไอ มันก็จะจับจับอ่า เป็น keyword นะครับตรงเนี้ยเป็น keyword แล้วไปดึงตัวที่มันเป็นคู่มือที่เราเขียนไว้เนี่ย ส่งให้ ผู้ผู้ที่แจ้งนะโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ก็ไม่ไม่ก็ไม่จำเป็นที่ต้องให้ให้คน ปลายทางเนี่ยเข้าไปแก้ไขโดยที่เราจะจะให้ผู้ที่ประสบปัญหาเนี่ยแก้ไขด้วยตัวเองก่อน โดย โดยจะให้ เอ ไอ เนี่ยเป็นเป็นคนประมวลผลนะครับ นะครับโดยไม่ใช้คนเนาะในอนาคตอันนี้ในอนาคตเนาะเราเราเราพูดถึงในอนาคตนะครับก็จะ มีแนวคิดในในในอย่างนี้นะครับ อ่า อ่าอันนี้เป็นข้อมูลเมื่อผมผมดึงจากระบบอ่าเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตอนนี้ user ที่ที่ ที่ใช้งานกับเราเนี่ยร่วมกันใช้งานกับเราเนี่ยมีประมาณ เก้าพัน เอ้ย เก้าร้อย แปดสิบหก คนบวกๆแล้วก็ มี ความพึงพอใจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นคะแนนที่ดีพอสมควรนะครับผมเนาะนะครับ แล้วก็ ยอดแจ้งปัญหานะครับที่ที่มีได้รับการแก้ไขนะครับผม จากปัญหาระดับเล็กๆนะครับจนถึงปัญหาระดับ ระดับใหญ่ๆโตๆนะครับ ก็จะ ที่ที่มันไม่เกินความสามารถของเรานะครับก็จะมีประมาณ สองพัน เคสบวกๆนะครับตอนนี้นะครับ ในห้องนี้มีใครไม่เคยใช้งาน IT Help Me บ้างครับขอผมผมผมขอขอข้อมูลจริงๆเลยครับมีไหมครับยกมือหน่อยครับ ไม่เคยมีไหมครับยกยกมือเลยครับใครไม่เคยใช้บ้างนะครับ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองนะครับท่านไปอยู่ที่ไหนมานะครับ <laughs> อ๋ออาจอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่เคยมีปัญหาทางด้านไอทีเลย ถูกต้องไหมครับ
น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ
เออเป็นแบบนั้นเนาะนะครับ
<chuckles> ตอบ
วิทยากรเองก็เคยใช้เนาะ
เคยใช้ค่ะ ใช้ประจำเลยค่ะลูกค้าประจำเลยคนเนี้ย
ครับผม
<chuckles>
ก็ถ้ายังไม่เคยใช้นะครับผม อ่า ถ้าถือไม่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 การรบกวนจนเกินไปนะครับผม <laughs> หยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ส่องไปที่ คิว อาร์ Code นะครับ ครับแล้วก็เพิ่มเพื่อน IT Help Me ให้สำนักวิทยาหน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะนะครับ ที่จริงเนี่ยเราเรามีเรามีโครงการที่เราจะประชาสัมพันธ์นะครับโดยโดยผ่านสื่อสาร โครงการนะครับว่าว่าเราจะ เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ให้บุคลากรให้นักศึกษาให้ อาจารย์ของเรานะครับใช้ใช้ระบบนี้กันนะครับ เพราะว่าเพราะว่ามันเคยมีเคสเคสหนึ่งที่ อันนี้เล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ ของเราเนี่ยมันมีมันมีระบบ แอล เอ็ม เอส เนาะนะครับ ที่เป็นระบบใช้สอบของนักศึกษาเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าอาจารย์บางท่านเคยใช้หรือเปล่านะครับ แอล เอ็ม เอส นะครับ แล้วทีนี้มันมีนักศึกษาที่มันอยู่ น่าจะอยู่แถวสระบุรีหรืออย่างเงี้ยไม่แน่ใจนะครับ เขา add ไลน์ ไอ ดี Help Me เรามานะครับ นะครับเด็กราชภัฏหรือเด็กที่ไหนไม่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับมันมันนานแล้วน่าจะมัน ปีที่แล้วนะครับผมเนาะ เขา add มาว่าถามว่า หนูเข้าระบบ แอล เอ็ม เอส ไม่ได้นะครับ ทางทางทางทีมงานเนี่ยก็เลยถามไปนะครับถาม รหัสชื่อนะครับรหัสนักศึกษานะครับ แล้วก็อีเมลเบอร์โทรนะครับตาม ตามมาตรฐานเนาะนะครับ ก็ถามไปนะครับ ถามกันไปถามกันมานะครับน้องไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่มหาลัยนี้นะครับ ไม่ได้อยู่มหาลัยนี้นะครับแต่แต่สามารถที่จะ add ไลน์ Help Me ของเรามาได้นะครับเนาะที่จริงมันก็ add ได้ทุกคนแหละนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็น บุคลากรของมทรพระนครนะครับเราไม่ได้ปิดกั้นเนาะนะครับ นะครับ สักพักถามไปถามมาไม่ได้อยู่มหาลัยนี้นะครับแต่แต่เราก็ให้คำตอบน้องนะครับเราก็ให้คำตอบน้องว่าระบบ แอล เอ็ม เอส เนี่ยนะครับมันมันมันมีถ้าเกิดติดปัญหาตรงเนี้ยนะครับมันมันควรที่จะแก้ไขยังไงนะครับให้เขาติดต่อที่ไหนนะครับผมเนาะนะครับ บางที่มันอาจจะมีฟีเจอร์ที่มันต่างกันนะครับแต่ การใช้งานเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ ก็เลยก็เลยบอกน้องไปว่าอันเนี้ยไม่ไม่ใช่ของมหาลัยน้องนะนะครับให้ให้น้องติดต่อตรงนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แล้วก็มันจะมี เคสหนึ่งก็มี มีบางหน่วยงานที่ที่บุคคลภายนอกเนาะบุคคลภายนอกที่เขา เขาไม่สามารถติดต่อหน่วยงานภายในของเราได้อย่างเงี้ยครับนะครับ Help Me ของเรารับก็รับนะครับ รับหมดเลยนะครับรับทุกอย่างนะครับเป็นเป็นให้ทุกอย่างเลยครับผมเนาะนะครับ สมมติว่าเขาติดต่อสำนักทะเบียนไม่ได้ส่วนใหญ่นักศึกษานะครับเขาติดต่อสำนักทะเบียนไม่ได้นะครับเขาจะ ไลน์ ส่งข้อมูลมาว่าเขาติดต่อในฝ่ายไหนไม่ได้เราก็จะ เราก็ตอบให้นะครับอันไหนที่เราตอบให้ไม่ได้นะครับเราก็จะส่งต่อเนาะนะครับ ทุกท่านคงคงได้รับหนังสือแล้วว่า ตอนนี้มันจะมีมันจะมีพรบเนาะปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับถ้าหน่วยงานไหนนะครับ อ่าไม่ถ้ามีคนที่เขาสอบถามข้อมูลไม่ว่าจะทางเมลทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เขาบังคับแล้วนะครับถ้าใครไม่ตอบตอบต่อไปเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายแล้วนะครับ หน่วยงานทุกหน่วยงานต้องมีช่องทางสื่อสารที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อีเมลนะครับ Facebook อย่างเงี้ยครับนะครับเป็นพรบบังคับมานะครับว่าทุกหน่วยงานต้องมีนะครับและทุกหน่วยงานต้องตอบ นะครับถ้าไม่ตอบถือว่าผิดกฎหมายนะครับเขาฟ้องร้องได้นะนะครับ ต้องต้องไปตอบนะว่าสมมติว่านักศึกษาเขา inbox มาในใน Facebook อย่างเงี้ยเราต้องไปตอบนะครับ ตอบไปก่อนแหละนะครับรับรับเรื่องไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าไม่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  action อะไรกับเขาเลยอย่างเงี้ยครับนะครับผมเนาะนะครับ สุดท้ายนะครับก็ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ IT Help Me นะครับสำนักวิทยาของเรายินดีบริการทุกทุกท่านนะครับนะครับ ถ้าถ้าเคสไหนที่ ที่ได้รับบริการไม่ดีนะครับ แจ้งมาได้เลยนะครับ ผมยินดีรับรับรับฟังทุกเคสแล้วก็จะไปปรับปรุงทุกทุกปัญหาเลยนะครับผมเนาะนะครับ สุดท้ายนะครับผม ท่านท่านใดมีคำถามอะไรไหมครับ ครับ
อ่าอยากทราบขอบเขตของการแจ้งปัญหาค่ะคือถ้ามีปัญหาแค่เป็นพวกโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ย แจ้งได้ไหมอะคะหรือว่าควรจะเป็นเรื่องแบบเครือข่ายของ มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวตอบผมขอตอบเบื้องต้นก่อนนะครับ ด้วยด้วยภารกิจของเราเองนะครับ เราดูแลทุกทุก ทุกอย่างที่มันเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนาะไม่ว่าจะเป็น อินเทอร์เน็ตระบบโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับระบบ แม้กระทั่งตัวซอฟต์แวร์เองนะครับที่ที่เรามีให้บริการอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Adobe เป็น Microsoft หรือเป็น เอส พี เอส เป็น MATLAB นะครับ เป็น Zoom อะไรอย่างเงี้ยครับเราดูแลให้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคสเล็กๆน้อยๆที่ท่านเองไม่สามารถปฏิบัติได้หรือสามารถไม่แก้ไขปัญหาได้เราเรายินดีไปทำให้นะครับ เราไม่อิดออดเลยนะครับผมนะแค่แจ้งมานะครับ นะครับ เราเราค่อนท่านท่านผู้บริการคนปัจจุบันค่อนข้างซีเรียสเรื่องให้การบริการนะครับท่านซีเรียสมากนะครับนะครับถ้าใครไม่ทำแบบทำช้าหรือไม่ทำอะไรเงี้ยท่านท่าน ท่านดุเลยนะครับ ไม่เชิงดุหรอกแกจะพูดเหน็บเหน็บแนมแนมอะไรประมาณนี้นะครับแต่มันเจ็บนะครับเจ็บนะ นะครับแกเป็นคนนิ่งๆครับแกจะไม่แบบจะไม่ด่าโผงผางไม่แบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แกจะพูดให้เหตุผลและพูดให้เราคิดนะครับว่า ทำแบบนี้มันมันจะส่งผลต่อสำนักเรายังไงนะครับ เนาะ เพราะตอบปัญหา อ่าเรียกน้องหรือพี่เรียกน้องแล้วกันนะครับผม <laughs> เราเราเราดีๆทุกเคสครับผมเนาะครับผม
น้องน้องค่ะน้อง ค่ะ
ครับ
มีท่านใดเพิ่มเติมไหมคะ
มีมีไหมครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับเชิญครับ
เอ่อขอสอบถามหน่อยครับ คือของการบริการนะครับจำเป็นไหมครับว่าต้องเป็นเครื่องที่มีเลขครุภัณฑ์ เหมือนเครื่องเหมือนบางครั้งอะครับเหมือนเรามีโน้ตบุ๊กส่วนตัว
อ่าครับผม
เอามาใช้งานอย่างเงี้ยครับ
ครับ ถ้าเท่าที่เท่าที่ดูเคสมา มันก็มีมันมันก็ตกเคสเหมือนกันเราเราเรารับทุกเคสครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องของมหาลัยนะครับเราให้ยินดีให้คำปรึกษานะครับบางเครื่อง บางเครื่องอ่าอย่างนักศึกษาเนี่ยนะครับ ตอบได้เลยว่าไม่มีเลขครูพันธ์แน่นอน ถูกต้องไหมครับ เราเราทำให้ครับ นักศึกษาลง Windows นะครับ นักศึกษามีโปรแกรมปัญหาด้านนี้นะครับ เอาเครื่องมานะครับ เราทำให้ครับเนาะนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเรามีสมมติว่าลง Windows นะครับ เรามีบริการอ่า Microsoft ให้อยู่แล้วเนาะนะครับ
อันนี้เป็นแบบมีลิขสิทธิ์ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ Microsoft เรามีลิขสิทธิ์ครับ มี license ครับผมนะครับ เรามี license นะครับ เป็นเป็น Windows แท้นะครับ ไม่ใช่ Windows พันทิปนะครับผม <laughs> เนาะนะครับ ครับผม
ครับขอบคุณมากครับคุณสาคร
ครับ
ค่ะ
มีท่าน